ครับ ครับสวัสดีครับผมไปใช้ไมค์ตรงนู้นนะครับ
อาจารย์จะมาในหัวข้อนวัตกรรมใหม่รักษาป้องกันมะเร็งค่ะเชิญอาจารย์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้เข้าอบรมทุกท่านนะครับก็ ดีใจที่ได้เห็นพวกเรามากันทั่วหน้าเยอะแยะนะครับแล้วก็ดีใจมากผมเจอเพื่อนร่วมชั้นเรียนตอนมัธยมนะครับเนี่ยตกลงกี่ปีแล้วนะสี่สี่สิบ
ห้าสิบสองปี
ห้าสิบสองปี
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดปีแสดงว่าเพื่อนผมกับผมเนี่ยเรียกว่าเข้าสู่สูงวัยแน่นอนนะสวสูงวัยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องหัวข้อที่ผมว่าน่าสนใจนะครับก็เป็นอะไรที่เราจะมาคุยกันทีนี้การคุยเนื่องจากว่าห้องเนี่ยมันเราใกล้ชิดกันมากเลยเพราะฉะนั้นเราจะคุยกันแบบสนุกๆนะครับแล้วก็ถ้าใครมีคำถามก็สามารถถามได้เลยนะครับ นวัตกรรมในการป้องกันและรักษามะเร็งนะครับ ทีนี้ อันดับแรกเลยเนี่ยอันนี้ก็คือเป็น สิ่งที่เราอยากจะรู้ชีวิตคืออะไร มะเร็งคืออะไร เเราจะป้องกันยังไงก็คือรักษาชีวิตพิชิตศัตรูบรรลุภารกิจเชื่อว่าวันนี้หลังจากไปแล้วเนี่ยเราน่าจะได้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับนี่เป็นจุดประสงค์เลยทีนี้จุดประสงค์ของเรานะครับทีนี้ถ้าจุดประสงค์ของเขาเนี่ยไม่ทราบว่าคุณพี่มาที่นี่วันนี้คุณพี่อยากได้อะไรครับจะต้อง ต้องจะได้สมดวงจะได้สมพงษ์กันท่านอยากได้อะไรครับเพราะว่าเดี๋ยวทางชมรมก็จะจัดให้มาวันนี้อยากได้อะไร
ประเด็นที่อาจารย์พูดนั่นนะคะประเด็นก็คือนวัตกรรมนี่แหละค่ะอยากจะรู้ว่ามันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาไหมเพราะเขาบอกว่าเป็น
ครับ
ซี เอ แล้ว รอด รอด
อืม
เป็นแล้วเป็นอีก
อืม
ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีนะอาจารย์ลองแนะนำสิคะ
ครับ ไม่รอดไม่รอดที่ผมฟังแล้วผมว่ามันฟังแล้วหวาดเสียวแต่นี้เราจะรอดไม่รอดเดี๋ยวเราจะต้องลงตรงลงจุดประสงค์นะเรารู้แล้วรอดลองดูนะครับว่าเราทำอะไรบ้างทีนี้เราก็เริ่มต้นจาก ถ้าเราอยากจะให้รอดเนี่ยเราต้องอาศัย สี่อย่าง เก่งกล้าเก๋ากึ๋นสี่อย่างเดี๋ยวเราค่อยให้ไล่ไปนะครับถ้าได้เรามีสี่อย่างเนี่ยเราก็น่าจะรอดได้นะครับก็ใครที่เก่งฉลาดสุดก็คืออัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับว่า ไอ คิว สูงมากเนี่ยท่าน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 บอกว่า เราอยากจะมีชีวิตเนี่ยเราจะต้อง มีการเดินขี่เหมือนขี่จักรยานเมื่อไหร่เราหยุดขี่เราก็ล้มลงชีวิตก็เช่นเดียวกันเราจะต้องเคลื่อนที่ต่อไปในทุกๆด้านร่างกายจิตใจจิตวิญญาณเราถึงจะไปต่อได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นจักรยานต่างๆเห็นว่าสิ่งที่มีอะไรครับนวัตกรรมพี่เขาอยากได้นวัตกรรมใช่ไหมนวัตกรรมเนี่ยเยอะแค่จักรยานอย่างเดียวก็นวัตกรรมเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็นวัตกรรมใหม่ก็คือ ไม่ต้องขี่เขาขี่ให้เราก็เป็นอะไรต่างๆตอนนี้ก็จะเข้าสู่ยุคของ automatic นะครับใช่ เอ ไอ ก็มาแน่เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตอนที่น่าสนใจนะครับเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้อันที่สอง ชีวิตคืออะไร นะฮะเราก็ต้องรู้ว่าเรามาจากไหนถ้าเราอยากจะให้รอดเนี่ยเรามาจากไหนและอนาคตเราจะไปไหนใช่ไหมครับแต่นี้เรามาจากไหนเนี่ยเราก็ลองดูนะครับว่าที่เรามาตั้งแต่ เราเนี่ยไม่ใช่ลอลิงนะครับเราเป็นแค่เป็นมีส่วนที่ว่าเป็นบรรพบุรุษร่วมกันแล้วจากอันนี้ก็แยกออกมาจนตอนนี้เราเป็นโฮโมเซเปียนซึ่งโฮโมเซเปียนเนี่ย เริ่มต้นที่เอธิโอเปียผมมีคนแค่เอธิโอเปียเยอะมากมารักษาผมเมืองตอนนี้เนี่ยเขามาอยู่เป็นซอยเนี่ยเขาชอบเมืองไทยมากผมก็ได้คุยกับเขาเนี่ยเขาไม่เหมือนคนแอฟริกาทั่วไปแล้วก็มะเร็งของเขาเนี่ยก็เป็นชนิดพิเศษเพราะว่าเขาเป็นบรรพบุรุษของเราผมเจอผมต้องยกมือไหว้เขาก่อนเลยเพราะว่าเขาเป็นต้นตระกูลของพวกเราทั้งหมดในที่นี้เลยเราอยากรู้เราเรียนจากเขาเนี่ยเราก็รู้ว่ารากเหง้าเราคืออะไรแล้วเราก็จะได้รู้และเห็นว่า ถ้าเราดูไปเรื่อยๆเนี่ยอายุเฉลี่ยมนุษย์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมจากตอนแรกๆเลยเนี่ยออสตราโลพีเทคัสอาฟาเรนซิสเนี่ยซึ่งกำลังจะเป็นช่วงแรกก่อนที่จะมาถึงโฮโมเซเปียนเนี่ยอายุเฉลี่ยก็สามสิบ สามสิบห้าปีสี่สิบ สี่สิบห้าปี ผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องการก็คือชีวิตที่ยืนยาว นะผมกำลังจะเขียนหนังสือชื่ออยู่ได้ร้อยปีศตวรรษสิชนนะครับซึ่งมีคนบริจาคและนี่จะให้ฟรีก็เดี๋ยวเมื่อไหร่หนังสือออกเนี่ยก็จะมอบให้ใครอยากอยากอยู่ได้เนี่ยก็ลองไปอ่านดูจากไอ้ข้อมูลต่างๆที่มีนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ได้ณตอนนี้ผู้หญิงไทยก็อยู่ได้ แปดสิบ ปีเฉลี่ยนะฮะตอนนี้นะครับแล้วก็ผู้ชายก็ เจ็ดสิบสามจุดห้า ปีนะตอนนี้เพราะฉะนั้นผู้ชายก็ชอบบอกนะผู้หญิงเนี่ยแก่เร็วตายช้า ผู้ชายแก่ช้าตายเร็วใช่ไหมครับมัน ไม่แก่ง่ายตายยากเนี่ยสงสัยจะเป็นท่านเอง <laughs> โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องรู้ว่าชีวิตเขาเป็นอย่างนี้แหละงั้นเราเราก็จะได้รับทราบว่าเรา มาอย่างไงบ้างทีนี้ เราก็มาดูว่าเอ๊ะทำไม ถ้าใครใครไปงานศพมองไปทางซ้ายก็มะเร็งมองไปข้างหน้าก็มะเร็งมองไปทางขวาก็มะเร็ง ผมเคยไป ที่วัดนะครับเรียกแล้วอาจารย์คนอาจารย์อยู่วัดเนี่ยอยู่ครั้งเนี้ยจากนั้นก็เขาเนี่ยโอ้โห ตกลงมันดีหรือไม่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก เอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราอยากจะมีชีวิตรอดใช่ไหมครับอยากจะมีชีวิตรอดเนี่ย เอ่อพอจะทราบไหมครับว่าทำไมคนถึงกลัวมะเร็งเพราะว่าตายเยอะ ถ้าเป็นมะเร็งนี่ตายจากอะไรพอทราบไหมครับ
ข้างเคียง
ตายจากมะเร็ง
โอ้โอ้นี่ยังไงก็ไม่พลาด หรือผมผมนึกว่าจะตอบว่าตายเพราะหยุดหายใจ เพราะฉะนั้นถ้าอยากอายุยืนอันดับแรกคืออย่าหยุดหายใจถูกต้องไหมครับ อันนี้มะเร็งตายจากตายจากหกตอตีบตันแตก ติดเชื้อตกเลือดแล้วก็ตายมันจะเป็นหกอย่างเนี่ยที่ที่คนไข้ที่ผมเห็นจะอยู่ในประมาณนี้วนไปวนมาเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เป็นอะไรที่ถ้าเราอยากไม่อยากตายเราก็จะต้องหาวิธี รู้จักเขาก่อนถ้ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งก็ชนะร้อยครั้งทีนี้เรามาดูสถิตินะครับสถิติก็ ลองดูนะครับว่า เอาสถิติที่จริงๆมันมีปีสองพันสอง สองพันสี่ สองพันห้าแต่อันนี้เป็นสถิติค่อนข้างจะจะครบถ้วนเนี่ย เรามีคนไข้เนี่ยปีนึงเนี่ยประมาณ หนึ่งแสน สี่หมื่น คนคนไข้ใหม่นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น คนประชากรไทยก็ประมาณ หกสิบห้า หกสิบแปด ล้านคนแล้วก็เสียชีวิตประมาณ แปดหมื่นสามพัน คนก็เสียชีวิตไปประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะนี่คือเฉลี่ยทั้งหมดเลยแล้วถ้ามะเร็งอะไรเจอเยอะเต้านม ทีนี้ เอ๊ะผู้หญิงก็มีสองเต้าผู้ชายก็มีสองเต้าทำไมผู้ชายไม่ค่อยเป็นมะเร็งเต้านมทราบไหมครับ ผู้หญิงผู้ชายก็มีสองเต้าใช่ไหมครับพี่พี่มีเต้ามีสองหรือสามเต้าแล้วสองเต้าอ่ะแล้วทำไมเขาไม่เป็นมะเร็งทำไมเราเป็นใช่ไหมพอทราบไหมครับ
ฮอร์โมนนะคะ
อ่าอาจจะเป็นฮอร์โมนหรือเปล่าหรือว่าเต้านมใหญ่กว่าผู้ชายหรือเปล่าผู้ชายนมเล็กก็ไม่เคยเป็นแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวพอดูแล้วใครสงสัยก็คุยเพราะมะเร็งเต้านมอันดับหนึ่งเลยมะเร็งปอดเนี่ยผมกลัวมากเพราะอะไรใช่ไหมครับเพราะว่า หนีไปที่ไหนก็ไม่รอด พี เอ็ม สองจุดห้า มลภาวะเยอะแยะเพราะฉะนั้นเราหายใจเข้าไปเนี่ยมะเร็งทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่มันเจอเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีเพราะมันมีนวัตกรรมที่คุณพี่บอกเนี่ยเรามีนวัตกรรมรักษามะเร็งปอดเยอะมากเรามีนวัตกรรมรักษามะเร็งเต้านมเยอะมากทำไมมันเยอะล่ะ ก็เพราะ บริษัทยาลงทุนวิจัยเพราะว่าเนื่องจากมีเยอะเขาก็อยากวิจัยเพราะว่าวิจัยแล้วได้สตังค์ใช่ไหมครับใช่ไหมฮะมันก็เป็นเรื่องของหลักการธุรกิจธรรมดาแต่พอเป็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ยก็จะมีข้อมูลเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นมะเร็งต้องเป็นมะเร็งชนิดที่ชาวบ้านเขาชอบเป็นกันเราจะมียาเยอะถ้าเราเป็นมะเร็งชนิดแปลกๆที่ไม่เคยเป็นเนี่ยบริษัทยาเขาไม่ลงทุนในวิจัยเราก็จะมีข้อมูลน้อยนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งต่างๆครับ
อย่าเป็นเลย <laughs> อย่าเป็นเลยดีกว่า
อ่าถ้าพี่เขาบอกอย่าเป็นทีนี้เรามาดูว่าถ้าเราไม่อยากเป็นเราจะทำยังไงสาเหตุเป็นยังไงเดี๋ยวต้องมาคุยกันนะอันนี้อันนี้คือสาเหตุต่างๆเยอะแยะเลยที่ที่มีข้อมูลเนี่ย ก็ยกตัวอย่างตอนนี้เนี่ย ผมว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนที่เป็นเด็กดีนะครับคือใช้ชีวิตดี อันหนึ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้คือมะเร็งปอดเพราะว่า เราต้องหายใจไปที่ไหนก็ พี เอ็ม สองจุดห้า มลภาวะตามเราไปหมดแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยมะเร็งปอด ตายวันละสี่สิบคน ใช่ไหมครับวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ตายชั่วโมงนึงเกือบจะ คนครึ่งเกือบสองคนเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันเนี่ยเราบรรยายชั่วโมงนึงก็ตายไปคนครึ่งละอย่างน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนั้นเนี่ยน่ากลัวที่สุดเป็นมฤตยูที่มองไม่เห็น ทีนี้เราจะพูดสี่อย่าง คนไข้ก็คือโรค การป้องกันการรักษาแค่เนี้ยวันนี้เขาแค่เนี้ย รักษาคนรักษาไข้ป้องกันคนป้องกันไม่ให้เกิดโรคแล้วก็การป้องกันและการรักษาจะทำอย่างไรง่ายๆนะครับ ทีนี้ มะเร็งคืออะไร มะเร็งเนี่ย ชื่อมันก็มะเร็งเนี่ยมันมะเร็งมาสิงมาอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยภาษานี้เนี่ยเป็นภาษาซึ่งเราก็ มันก็มีรากเหง้ามาบางคนก็บอกมาจากภาษา ของภาษาเขมรภาษาอะไรเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันนะฮะทางทางลาวก็ชื่อมันจะคล้ายๆกันหมดเลยแต่ว่าถ้าเป็นของฝรั่งที่เรียกว่า cancer เนี่ยมาจากคำว่า carcinos carcinos เนี่ยภาษากรีกก็คือปู ไม่ใช่นายกปูนะปูปูเฉยๆทำไมถึงปูล่ะเพราะว่าคนที่ให้นิยามนี้คือฮิปโปเครติสฮิปโปเครติสเนี่ยเป็นบิดาการแพทย์โลกเป็นศัลยแพทย์คนแรกๆของโลกเลยเขาก็ผ่าตัดมะเร็งเนี่ย พอดึงมันเนี่ยมันจะมีเส้นเลือดห้อยล่องแร่งมันก็เหมือนขาปูเขาก็อุทานมาว่า carcinos แล้วหลังจากนั้นก็มีการตั้งชื่อว่า ก็ตั้งชื่อภาษาอังกฤษก็คือ cancer อันนี้ก็คือต้นกำลับที่เกิดขึ้นแล้วพวกนี้เป็นใครครับ อันนี้ก็คือ เฮอร์คิวลิสใครรู้จักเฮอร์คิวลิสมั้งครับ ดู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 อ๋อนั่นนะคนนั้นเขาบอกรู้จักนะครับที่เหลือสงสัยไม่ค่อยชอบดูหนังอ่าอ่าเด็กๆชอบดูหนังผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะฮะแต่นี้เฮอร์คิวลิสเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนแรกๆในโลกเลยที่เขา กำจัดปูปูปูตัวตัวตัวไอตัวไฮดราเนี่ยงูไฮดราเนี่ยนะครับเนี่ยนี่แหละแล้วก็ปูก็เป็นเพื่อนกับไฮดรา อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยปูก็มาช่วย นะก็มาช่วยหนีบเพราะตั้งแต่สมัยก่อนเลยนะในตอนนั้นแต่ปรากฏว่าก็ เสร็จเฮอร์คิวลิสหมดแต่ไม่แน่ใจว่าเอาปูอะไรไปนึ่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นอยู่ในประวัติศาสตร์ของเรื่องเกี่ยวกับ กรีกโบราณเลย เพราะฉะนั้นมะเร็งคืออะไรมะเร็งก็คือ สิ่งมีชีวิตที่แปลกปลอมในร่างกายเรา เกิดจากตัวเรา ทำลายเราตายไปพร้อมเราแล้วก็เจอมากขึ้นเรื่อยๆ ทีนี้มะเร็งคืออะไรนี่ก็เป็นข้อมูลขอบคุณข้อมูลจากสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับในมะเร็งก็คือกลุ่ม ของโรคที่เกิดจากเซลล์ มนุษย์เราเนี่ยประกอบถ้าแบ่งย่อยลงไปเนี่ยก็คือ ส่วนประกอบ ย่อยก็คือเซลล์เซลล์ก็มารวมเป็นเนื้อเยื่อเนื้อเยื่อก็รวมเป็นอวัยวะอวัยวะก็มารวมกันกลายเป็นร่างกายจนเป็นร่างกายมนุษย์เนี่ยไอตัวที่เป็นเซลล์เนี่ย เป็นอะไรที่นวัตกรรมคือตอนนี้เนี่ยเขาเขามีการตรวจเช็คว่าใช้ เอ ไอ ช่วยด้วยว่าเซลล์ในร่างกายมีเท่าไหร่ตอนนี้เนี่ยเจอมากขึ้นมากเลยเจอเซลล์แปลกๆเยอะขึ้นเรื่อยๆและอะไรก็ตามเป็นเซลล์เป็นมะเร็งได้ทั้งนั้น อะไรที่ไม่มีเซลล์เล็บ ผมเนี่ยไม่มีมะเร็งผมไม่มีแต่มะเร็งที่ โคนผมเนี่ยมีอะไรที่เป็นเซลล์เนี่ยเป็นมะเร็งได้แล้วก็เซลล์พวกนี้เนี่ยมันก็เกิดการกลายพันธุ์เพราะว่า เซลล์เนี่ยก็เหมือนอะไรเหมือนเหมือนฮาร์ดแวร์ ไอ้ ดี เอ็น เอ หรือพันธุกรรมเนี่ยก็เหมือนซอฟต์แวร์เมื่อไหร่ก็ตามซอฟต์แวร์มันเสียเนี่ยมันก็ทำให้ เกิดการเปลี่ยนไปฮาร์ดแวร์พังแล้วก็ เกิดเป็นอะไรที่มันไร้การควบคุมแล้วก็มาทำลายชีวิตมนุษย์ได้นั่นก็คือมะเร็งแล้วก็ มะเร็งเนี่ยสาเหตุที่มะเร็งตายเพราะมันแพร่กระจายส่วนใหญ่เนี่ยมันกระจายแล้วทำลายเนื้อเยื่อแล้วก็ตายไปพร้อมเจ้าของนั่นเป็นลักษณะที่สำคัญที่ เกิดขึ้นในโรคมะเร็งนะครับ ตอนนี้มะเร็งตอนนี้เนี่ยมีอยู่อย่างน้อยร้อยกว่าชนิดทำไมเพราะว่ามันมีเซลล์เนี่ยร้อยกว่าชนิดถึงสองร้อยชนิดแต่บางอย่างมันจะมันจะซ้อนกันนะมันก็เลยทำให้ประมาณประมาณร้อยกว่าชนิด มะเร็ง ตอนนี้เราอยากรู้มะเร็งมะเร็งเขามีเครื่องหมายการค้าของมะเร็งคืออะไรเขาเรียก hallmark of cancer หนึ่งก็คือเจริญเติบโตอย่างไร้การควบคุมโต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 อะไรที่โตเร็วคนไข้ก็ตายเร็วใช่ไหมครับ นะและการที่สองเนี่ยมะเร็งเนี่ยมันมีลักษณะคือเขาจะมีลักษณะที่ ลุกลามแพร่กระจายได้และการแพร่กระจายไปสู่ส่วนอื่นของร่างกายก็ทำลายอวัยวะแล้วก็เสียชีวิตที่เป็นสาเหตุการตายที่สำคัญคือการแพร่กระจายนะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยมะเร็งลักษณะพิเศษคือ มีลักษณะเหมือนเซลล์ต้นกำเนิด ผมคุยคุยกับคุณจู้เมื่อกี้นะคุณจู้บอกโอ้ยแล้วเราฉีดสเต็มเซลล์ดีไหมจะได้สวยหล่อเป็นหนุ่มสาว สองพัน ปีที่ปัญหาคือ ถ้าฉีดดีก็แล้วไปถ้าฉีดไม่ดีเนี่ยสวยอาจจะกลายเป็นซวยอาจจะเกิดมะเร็งได้โดยเฉพาะสเต็มเซลล์มันอาจจะไปเชื่อมกับเซลล์มะเร็งแล้วเกิดเป็นเซลล์อะไรพวกนี้ขึ้นได้เพราะฉะนั้น เพราะอะไรเพราะเพราะว่าลักษณะของการเป็นเซลล์ตัวอ่อนกับ มะเร็งเนี่ยมันใช้คู่กันมันจะมีลักษณะที่มันจะเป็นเซลล์ตัวอ่อนโตเรื่อยๆมันไม่ยอมตายต่อมาเนี่ยมะเร็งก็เป็นอมตะก็เหมือนหนังผีดิบแวมไพร์เนี่ยเขาจะไม่ยอมตาย แต่ปกติถ้าเซลล์มันก็ต้องตายดุดรอบมันไม่ยอมตายมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยเกิดปัญหาเกิดขึ้น และเซลล์มะเร็งพวกนี้เนี่ยนอกจากไม่ยอมแก่ไม่ยอมตายนะแล้วก็แบ่งตัวอย่างไร้การควบคุมเนี่ยนอกจากนั้นเนี่ยมันยังยับยั้งภูมิคุ้มกันด้วยเพราะว่าเราอยากอายุยืนเนี่ยภูมิคุ้มกันต้องดีเพราะว่าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมเนี่ยมี สารพิษเชื้อโรคเยอะแยะภูมิคุ้มกันต้องดีภูมิดีมีชัยไปกว่าครึ่งแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกแปลกใจมากคือผมสอนอยู่ที่ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลโรงพยาบาลจุฬานะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยสามสิบกว่าปีถ้าตอนนี้เกษียณแล้วเนี่ย แทบจะไม่มีใคร เจาะเลือดเช็คภูมิคุ้มกันของคนไข้มะเร็งเลย ใช่ไหมในเมื่อเขาตายแทนเราทำไมเราไม่ไปตรวจสอบภูมิคุ้มกันของเราว่าภูมิดีไม่ดีเพราะว่าเขาสู้กับมะเร็งให้เราตลอดเวลา เป็นอะไรถ้าผมเป็นภูมิคุ้มกันผมจะน้อยใจมากเลยไม่ตรวจเช็คเลยเนี่ยผมเป็นคนมีอยู่ไม่กี่คนที่เราตรวจเช็คผมก็เป็นคนนี้ที่ผมชอบตรวจเพราะว่าคนไข้มะเร็งที่หายขาดเนี่ยภูมิคุ้มกันจะดีก็ตรงไปตรงมามีทหารมีตำรวจ เขาก็จะไม่มาปล้นบ้านเราไม่ปล้นชีวิตเรา นอกจากนั้นเนี่ยมะเร็งเนี่ย ดี เอ็น เอ เขาไม่เสถียร ในปีคริสตศักราช สองพันสาม เนี่ยเขาพบแล้วว่า ยีนของมนุษย์ทั้งหมดเลยเนี่ยมีอะไรบ้าง ยีนก็คือเป็นแม่พิมพ์ชีวิตที่จะถ่ายทอดเป็นพวกเราหน้าตาแตกต่างกันเขารู้หมดแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีจนถึง สองพันสิบแปด เนี่ยเรารู้ลักษณะของยีนของมะเร็งทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นพอเรารู้ยีนปั๊บการกลายพันธุ์ของยีนหรือยีโนมคือทั้งหมดเนี่ยเราก็รู้หมดแล้วแม่พิมพ์แม่พิมพ์ชีวิตแม่พิมพ์มะเร็งเพราะฉะนั้นการพัฒนายานวัตกรรมใหม่ๆตอนนี้เนี่ยง่ายมากมันง่ายง่ายจนกระทั่งยามันเยอะจนกระทั่งหมอที่หมอมะเร็งก็เรียนไม่ทันมันเยอะมากมันจะมาเยอะแยะไปหมดเลยเพราะเราไปถูกทางแล้ว และ อันหนึ่งที่คุยกันเถียงกันมา ตั้งแต่สมัยโบราณคือเป็นมะเร็งกินน้ำตาลได้ไหม บางคนบอกเป็นมะเร็งกินน้ำตาลไม่ได้ถ้ากินน้ำตาลมันก็จะไปเลี้ยงมะเร็งเนี่ยมะเร็งโตอันนี้มาจากการศึกษาของออตโตวอร์บุกประมาณ ประมาณหนึ่งเก้าห้าเจ็ดเนี่ยหนึ่งเก้าห้าแปดก็เพราะว่ามะเร็งจะมีการเผาผลาญผิดปกติใช้พลังงานเยอะเพียงก็ต้องใช้น้ำตาลเยอะกว่าเซลล์ธรรมดาเพราะฉะนั้นพอ คนที่อ่านเจอเอ้านี่เห็นไหมมันใช้พลังงานเยอะเราก็ต้องไป อดอาหารไม่ให้มะเร็งมันโตปรากฏว่าถ้าอดแข่งกับมะเร็งเราตายก่อนเพราะว่าเขาเป็น X-Men เป็นเซลล์ที่กลายพันธุ์ แต่แต่ว่าเพราะฉะนั้นวิธีการรักษามะเร็งมันไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองมันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับแล้วก็มะเร็งลักษณะพิเศษคือสร้างเส้นเลือดใหม่ มะเร็งกินจุมันก็ต้องมีเส้นเลือดต้องมีต้องมีเสบียงเยอะเพราะฉะนั้นการรักษายามาตรฐานตอนที่อย.รับรองคือยับยั้งเส้นเลือดหยุดยั้งมะเร็งเนี่ยมียาต่างๆพวกนี้เยอะแยะมากมายเลยนะครับนี่ก็เป็นลักษณะต่างๆที่เราทราบนะครับ